ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านเจ้าสำนัก สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เราสมควรต้องการอาหาร กำแพงป้องกันและทรัพยากรอื่นๆ เช่นหินวิญญาณจำนวนมากใช่หรือไม่ เป็นเช่นนั้น โดยเฉพาะหินวิญญาณ เจ้ามีแผนอะไรหรือไม่ หือ แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสม แต่เพื่อสำนักขนาดใหญ่เช่นนี้ ข้าจะยอมกลายเป็นคนบาปก็ได้ หลังจากที่สำนักเหล่านั้นถูกทำลายแล้ว ทรัพยากรต่างๆจะถูกปล้นชิงโดยเหล่าอสูรซึ่งเป็นศัตรูกับเรา ซึ่งทรัพยากรเหล่านั้นหากให้มันอยู่ในมือของศัตรูคงจะเสียเปล่า แต่หากมันตกอยู่ในมือเรา ผู้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดอย่างน้อยก็คือเผ่ามนุษย์ รายงานท่านเจ้าสำนัก มีจดหมายมาจากสายลับในโลกิยะขอรับ การบุกรุกของเหล่าอสูรไม่ใช่มาเพื่อกินมนุษย์หรอกหรือ เฮ้ย อย่างนี้นี่เอง เผ่าอสูรมีแนวโน้มที่จะกระทำเหมือนกับสำนักวิญญาณโลหิต โดยตั้งใจจะกลั่นกรองเลือดของเผ่ามนุษย์ เพื่อช่วยเพิ่มพลังอสูรบางตนจะจนเป็นอมตะ และบุกทะลวงโลกใบนี้ โลกของเราได้ให้โอกาสทั้งมนุษย์และอสูรในการบรรลุความเป็นอมตะและขึ้นสู่สวงสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อให้อสูรอย่างพวกมันมาทำลายมนุษย์ที่ต้องการเป็นอมตะเช่นนี้ หากเป็นการต่อสู้เล็กๆน้อยๆพวกท่านไม่ต้องกลัว แม้จะเป็นอสูรขอบเขตโลกาอมตะที่มีพลังป้องกันสูงส่ง ศิษย์คนนี้ย่อมสามารถทำลายการป้องกันของมันและสังหารมันได้อย่างไม่ยากนัก ข้าโกรธจนสูญเสียจิตใจไปได้เกือบลืมไปว่าสำนักข้ายังมีคนที่ร้ายกาจยิ่งกว่าอสูรเหล่านั้นเสียอีก เราตามตรง หากศิษย์ไม่กลัวว่าสำนักของเราจะถูกทำลายโดยเหล่าอสูร ศิษย์คงมุ่งหน้าไปหาตัวตนที่บงการอยู่เบื้องหลังอสูรเหล่านี้ไปตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้ว เฮ้อ แล้วตอนนี้เจ้าต้องการให้ข้าทำสิ่งใด ข้าจะจัดการสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ อย่างเดียวขอรับ คือรอ หือ รอให้สำนักอมตะทั้งหลายปะทะกับเหล่าอสูรเสียก่อน ด้านนอกโถงหลัก สำนักอูติง ตอนนี้พวกท่านกำลังขี่ม้าบนกำแพงอยู่รู้หรือไม่ วันนี้เหล่าสำนักอมตะมารวมตัวกันที่นี่ก็เพื่อความชอบธรรมของสวรรค์ พี่ใหญ่พูดถูกต้อง พี่ใหญ่พูดถูกแล้ว ชิ เจ้าก็แค่ต้องการสุดยอดเตาหลอมเท่านั้นไม่ใช่หรอกหรือ มอบสุดยอดเตาหลอมนั่นมาเสีย ตอนนี้เจ้าเป็นปลาที่ตกอยู่บนเขียงแล้ว ไม่อ้อมค้อมเสียเลยหรือ นี่ก็ตรงเกิน รำคาญน่ารำคาญจริงๆ ช่างเถอะ จะสู้ก็สู้ <coughs> ขอโทษนะ แต่สุดยอดเตาหลอมนั่นเป็นของข้า เพียงข้าผู้เดียวเท่านั้น แต่ถ้าหากพวกเจ้าต้องการ พวกเจ้าก็มาสู้เองกันก่อนเถอะ หากใครเป็นผู้ชนะค่อยมาสู้กับข้า <laughs> โอ้ คิดจะใช้กลอุบายระดับต่ำเพื่อทำลายพันธมิตรของพวกเราอย่างนั้นหรือ เหล่าพันธมิตรอมตะของข้าไปจัดการมันเสีย ฮึ คนของข้าหายไปไหนหมด พันธมิตรอมตะเช่นนั้นหรือ ละลินเสวียนนี่เจ้าทำได้อย่างไร ไม่จริงเป็นไปไม่ได้